รูทีนตอนเช้าก่อนออกไปโรงเรียน เรียบร้อย ก่อนไปโรงเรียนก็ต้องฉีดน้ำหอมสักนิดนึง นี่ค่ะเราได้น้ำหอมกลิ่นใหม่ของ Love Potion มา แพ็กเกจน่ารักมากกลิ่น Sweetheart หอมอะหอมอ่อนๆแบบนี้ครูไม่น่าจะว่าค่ะ ไปโรงเรียนกัน การเสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว หอมจัง
อยู่แล้วเพราะว่าเขาอะนะมีน้ำหอมของ Love Potion กลิ่นเพิ่งออกใหม่มาไม่กี่วันนี้เองฉีดไหมฉีดไหม นี่เป็นไงหอมไหม
ไปโรงเรียนกันแก
ไปสิไปไป